นะครับสวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็นะครับจะมารีวิว นะครับเหรียญนะครับเกจินะครับ สามเหรียญด้วยกันนะครับก็เหรียญแรกก็จะเป็น นะครับ อ่าหลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะครับ เหรียญหันข้างนะครับบล็อกนิยม ต่อไปก็จะเป็น หลวงพ่อตาบนะครับ รุ่นแรกนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับวัดมะขามเรียง นะอันนี้เป็นเนื้อนิกเกิลจุบนะครับ จุบนิกเกิล อันนี้ก็จะเป็น พระอาจารย์ฝั่นอาจโร นะครับ รุ่นสี่ นะครับมา ก็มาเริ่มกันที่นะครับเหรียญแรก นะครับ อ่า นะครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับอืม ออกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับอันนี้ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นเนื้อเงินหรืออัปปาก้านะครับมา แล้วมาดูกันนะครับพี่ๆท่านใด ดูใช่ดูชอบนะครับก็ ว่ากันไปนะครับ นะครับอ่ะดูด้านหน้า อืม เนี่ยตัวตัดนะครับตัวตัดฉีก นะครับด้านหลัง บล็อกหลังคู่นิยม นะครับคมมากครับเหรียญนี้ นะครับ นะครับมาดูกัน นะครับสำหรับความคมชัดนะครับ สักครู่นะครับ นะครับดูเส้นเกศาหลวงพ่อนะครับ นะครับดูความคม นะครับเส้นแตกบนผม นะครับหูเหรียญนะครับเล็กๆนะครับก็ ไล่มาที่เม็ดตา เปลือกตามีความคมมากนะครับดูครับ นะครับ นะครับเปลือกเป็นสองชั้นเลยครับใต้ตา หลวงพ่อนะครับ เนี่ยดูหันข้างอย่างนี้ก็ยังเห็นเลยครับ นะครับ เส้นริ้วจีวร คมคม ดูครับเส้นขนสายฝน นี่ครับผมอยากให้ดูใต้ใต้คางนะครับ เหรียญ นะครับตั้งมาก นะครับคมคม นะครับ เส้นเกศานะครับชัดเจน นะครับโอ้ย นะครับดู นะครับ ผิวเหรียญนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ตั้งๆเลยนะครับ เนี่ยหลวงพ่อสุดนะครับ วัดกาหลงตั้งๆเลย นะครับดูที่ นะครับปลายสอเสือนะครับจะมีแตก เป็นสองแฉกนะครับเนี่ยปลายหางสอเสือนะครับ ดูเสือ นะครับหางโค้งๆนะครับ คมๆโค้งๆเส้นแตกเส้นสายฝน นะครับอ่าตัวกระหนกเป็นตัว W คมๆนะครับเนี่ย กระหนก ตัว W นะครับ คมคมคมมากครับเหรียญนี้ นะครับ นี่ครับตัวตัดเป็นตัวตัดฉีกนะ นะครับตัดไม่หมดนะครับก็คือตัดฉีกนะครับ หูเหรียญด้านหลังมาดูด้านหลัง นะครับนี่ อ่าแล้วก็นะครับนี่บล็อกนิยมครับ ขีดบล็อกล่างคู่นะครับนิยมคมๆเลยนะครับตัวหนังสือแบบ เนี่ย ตัวหนังสือแบบ ตั้งๆเลยนะครับ คมมาก นะครับเนี่ย นะครับดูตัวหนังสือ ดูขอบข้างนะครับยัน ตั้งๆคมๆเลยนะครับ นะครับดูผิวเหรียญ มาดูตัวยัน นะครับมีความคมชัดไม่เบลอนะครับ เห็นไหมครับลูกศรคมๆเลยนะ จังหวัดสมุทรสาคร นะครับ พอ เจ็ดพย เอ้ยพศ นะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ดูความคมครับ ดูครับ พิจารณาให้พี่ๆพิจารณาเอาเองนะครับว่า อ่า อ่า กีแท้แค่ไหนนะครับแต่ผมส่วนตัวผมผมว่า สวยครับแท้สวยเลยครับคือ คมมากครับเหรียญนี้ ยัน นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับแบบ นี่ครับดูคางนะครับเป็นมิติเลยครับ ตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลย ตัวหนังสือก็คมนะครับ นะครับ นะครับเนี่ย เม็ดตาชัดๆเลย นะดูด้านขวานะเม็ดเล็กๆยังติดเลยนะครับ นะครับเส้นตรงริมฝีปากนะตรงเอ็น คอลูกกระเดือกนะครับผิวแบบ นี่ดูเส้น นะครับกระแส นะครับข้างไหล่ท่านนะครับจะมีเส้นขีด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 ขึ้นไปครับ เนี่ย สวยงามครับสำหรับนะครับ อ่า สำหรับเหรียญนี้นะพี่ๆท่านใดสนใจครับก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับอ่า นะครับ ผมแบ่งให้ราคาหลักพันเองนะครับอ่า ก็ทักเข้ามา สอบถามได้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับสำหรับ เหรียญ อะไรเขาเรียกเหรียญอะไรหันข้างเหรอ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับสายไข่ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบนะครับวัดมะขามเรียงจังหวัดสระบุรี รุ่นแรกเป็น เนื้อ ทองแดงนะหรือเปล่าอัปปาก้าหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าชุบนิกเกิลนะครับ อย่างนี้ก็ นะครับชุบนิกเกิลบางๆนะครับก็สวยงามเหมือนกัน มาดู นี่ครับเม็ดตาคมๆเลยครับ หาได้น้อยมากนะครับที่จะเหรียญจะคมขนาดนี้ ถ้าว่าเขาชุบนิกเกิลเยอะ เอ้ยขออภัยครับชุบนิกเกิลเยอะมันจะประมาณว่ามันจะเบลอๆนะครับอันนี้แบบชุบได้พอดี นะครับดูริ้วจีวร ท่านนะครับ คมนะครับ ดูครับดูเส้นสายฝนนะครับวิ่งตาม เหรียญเดียวสักครู่ นี่นะครับเนี่ย ขึ้นไปตาม องค์พระ ผิวเหรียญนะครับ จะมีเนื้อเกินตรง ข้างจีวรนะครับเป็นเส้นๆออกมา เป็นกระแสแบบเป็นขีดๆออกมานะครับดู นิ้วเท้านะครับ ชัดเจน นะครับเส้นเสี้ยนเส้นสายฝนนะครับชัดเจน เป็นเหรียญอีกเหรียญที่คมเหมือนกันนะครับ นะตัวหนังสือตั้งๆเลยนะครับนี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับ พิจารณาเอานะครับนี่นะครับเหมือน หูเหรียญนี่ก็คือแบบ คมนะเหมือนมีอะไรเหมือนเอามาตั้งไว้เฉยๆครับ นี่เห็นไหมกระแสกระแสพื้นเหรียญปั๊มนะครับด้านข้าง หลวงพ่อนี่เมตตาหลวงพ่อคมมากนะครับคมยัน เขาเรียกอะไรนะเปลือกตาด้านล่างเนี่ยนะครับ ริมฝีปาก มีเนื้อเกินบนศีรษะนะครับนิดนึง เนี่ยเป็นเส้นกระแส ขึ้นไปจนติดขอบ ขอบตรงๆนะครับ เนาะ ตัวตัดก็จะประมาณว่าเป็นตัวตัดฉีก นะครับ บ้างนะครับตัดไม่หมด เราดูด้านหลังกันครับ หูเหรียญ นี่นะครับ ตัด ตอกคมๆนะครับขอบเหรียญมีรอยนะครับปิ้นตั้งนะครับ ธรรมชาติของเหรียญปั๊ม นะครับ นะครับขึ้นมานิดนึงนะไม่ได้เยอะมากมาย นะเป็นธรรมชาติ นะครับมาอยู่ พื้นเหรียญ มีรอยผดๆขึ้นนิดนึงนะครับ อืม ดูครับเส้นแบบ เส้นสายฝนนี่เต็มไปหมดนะครับ อ่า วัดมะขามเรียง นะครับ ดูความคมชัดให้ดูยันก่อนความคม นี่ นี่ดูซ้ายดูขวา ดูข้างบน นี่ <laughs> ผมพยายามให้มันชัดมากที่สุดนะครับ ดูครับยันคมๆเลยนะครับ นะครับ แกะมือนะครับนี่ ยัน นะครับ นะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับเหรียญจะเป็นผดๆหน่อยนะครับ ผดๆแล้วก็จะมีนะครับเส้น เนี่ยครับเส้นแตกเส้นสายฝนนะครับวิ่งเต็มเหรียญเลยนะครับเนี่ยครับ แต่งผิวเหรียญนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับดู ใช้ดู นะครับตัวตัดคมๆนะครับนี่เป็นการตัดฉีกนะ นี่อีกอีกอีกจุดจุดหนึ่งนะครับนี่ นะครับตัวตัดเขี้ยวสองเขี้ยวคมๆ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ คมมาก ไม่น่าจะไม่ผ่านการใช้นะครับเหรียญนี้ นะครับสำหรับใครนะครับชอบนะครับถูกใจเหรียญนี้นะครับผมก็เปิดไว้ราคาหลักพันต้นๆนะครับ นะครับพอๆกันกับ เหรียญเมื่อกี้นะครับก็ พี่ๆท่านใดสนใจก็นะครับทัก อ่า เข้ามาสอบถามได้นะครับ สายสระบุรีนะครับหลวงพ่อตาบ นะครับโอ้ยสิบสองนาทีแล้ว กะว่าจะทำสั้นๆ ต่อไปเป็น พระอาจารย์ฝั้นอาจารโรนะครับ หลวงปู่ฝั้นเองถือหูเหรียญ หูเหรียญแบบว่า ตัดได้คมมากนะครับหูเหรียญ กลมบล็อกเลยนะครับ ไม่กลมออกเชิงเป็นวงรีนิดๆนะครับ นะครับนี่ ตัวหนังสือตั้งๆ ประมาณนี้นะครับ รอยทับยันต่อยันของตัวหนังสือ ใบหน้า สึกหน่อยนะครับ ผ่านการใช้มาพอสมควร เส้นขนสายฝน ใต้คาง เดี๋ยว ใต้คางแล้วก็ มีเส้นสายฝนวิ่งขึ้นไป นะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็ข้างเหรียญนะครับเป็นแอ่งลงมานิดนึง นะครับ อ่ามันจะเป็นสองชั้นนะ การปั๊ม นะครับข้างเหรียญ นะครับ อ่า อยู่เมตตา ด้านซ้ายด้านขวาของเราด้าน ก็จะเห็นเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ย นะครับนะครับ ทางซ้ายทางขวานะครับ ขีดนิดเดียว นะครับ ก็จะมี ยังไงมันดูแบบสึกๆจากการใช้ แต่ก็ยังเห็นเป็นมิตินะครับระหว่างพื้นเหรียญกับองค์พระ นะครับ มันอยู่ด้านข้าง ก็ตัวตัดฉีกนะครับ เห็นไหมครับ มัน ยังไง มันยังไง ประมาณนี้ นะครับดูด้านหลัง นี่ครับรอยปิ้น หูเหรียญนะครับ สะอาด มีปิ้นบ้างนะครับ นะครับตัวหนังสือนะครับมีการทับ กันนะครับแกะมือ นะครับดูเลขห้านะครับ ดูนะครับเลขห้า เห็นไหมครับมันมีการ สูงต่ำนะครับ ก็คือเหมือนแกะมือมันก็จะมี ความสูงต่ำนะครับของตัวอักษรทับกันเขาเรียกว่ารอยทับยันรอยต่อยัน เหมือนหอนอหนู นะครับมันจะไม่เสมอกันเป็น ยังไงไม่เสมอกันเป็นผิวเดียวกันนะครับจะมีสูงต่ำนะครับสำหรับอ่าเลขสี่รุ่นสี่ครับจะมีเนื้อเกินนะเส้นแตก ตรงสระอุเห็นไหมครับตรงหัวสระอุจะมี อ่าเส้นแตกเป็นเส้นสายฝน สองเส้นนะครับนี่นะ เห็นไหมครับ ตรงตรงตรงหัวตรงนี้นะครับ หัวสระอุนี่นะครับ นะครับนิดนึงแล้วก็ข้างล่างเส้นแตก อ่าแล้วก็จะมีเหมือนเหมือนปั๊มขยื่นนิดๆ ตรงสระอุ ตรงตัวหนังสือจะเป็นเหมือนขยื่นนิดๆนะครับ ตรงนี้นะครับคำว่าสี่ สอเสือเขาบอกว่าตรงนี้พิมพ์นิยมนะครับที่ว่าสอเสือมันจะมี หางตรงขึ้นไปกับหาง หวัดออกมาด้านข้าง นะครับผมก็ไม่ทราบนะ ว่าเขานิยมพิมพ์ไหนนะตั้งๆนะครับตัวหนังสือ นะครับไม่ล้มนะครับนี่ขนาดใช้งานมาแล้วนะ ดูครับ นะครับ ถ้าถอดมันจะไม่ตั้งอย่างนี้ครับอันนี้ตัวหนังสือตั้งแบบว่า เขาเรียกว่าตั้งๆคมๆนะครับไม่ไม่ได้ตั้งแบบเบอร์ จะพยายามให้ดูทุกมุม นะครับเดี๋ยว นี่เห็นไหมครับ เขาจะตั้งๆอย่างนี้เลย เป็นแท่งเขาเรียกเออ ก็อะไรนะสิทธอ สิทธอสร้างถวายนะครับก็รุ่นสี่ วัด รอยตรงปอปลาไม่รอยเส้นแตกดอเด็กก็ขีดลงมา วัดป่าภูธรพิทักษ์ สกลนคร แล้วก็ตัว อะไรไม่รู้ นะครับเส้นแตกตามรอยยัน นะครับ ผมก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะ เห็นไหมครับนอนหนูเขาจะมีความ สูงต่ำ ของยังไงของตัวหนังสือคือแบบเขาจะไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ ตรง หัวนอนหนูไอเขาเรียกอะไรหัวด้านล่างครับ ตรงเส้นขีดเห็นไหมครับมันจะมีเหมือน เหมือนเหมือนว่าเอาเอาเส้นขนมจีนมาทับกันนะครับ แกะมือ นะครับ ตามความเข้าใจผมนะ อ่า นะครับเหมือนหัวเลขห้า แล้วก็จะมีอะไรเลขศูนย์ กลมหรือว่าเม็ดเลขศูนย์ตรงกลางอะไรที่ว่าเขานิยม เห็นเขาว่าว่านะแต่ว่าไม่รู้ว่าทราบว่ารุ่นไหน เห็นว่าบล็อกหน้าใช้ด้วยกันมาเจ็ดทั้งเจ็ดรุ่นเลยบล็อกข้างหน้านะครับ แต่บล็อกหลังมันก็คนละบล็อก ข้างหน้าก็จะใช้ไปถึงบล็อก รุ่นที่หกที่เจ็ดเห็นเขาว่านะ บล็อกหน้าก็อาจจะมีแบบว่า เบอร์บ้าง เพราะว่า ปั๊ม หลายรุ่นนะครับ ก็นะครับถ้าใครสนใจนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามได้ครับ ราคาหลักพันนะครับ ผมแบ่งให้ นะครับ ได้มาเบาก็แบ่งเบานะครับ แต่ผมว่าสวยนะ ตัวหนังสือผมว่า คมตั้งดีนะ มันมีเสน่ห์ที่ว่า มันเป็นตัวหนังสือที่ว่าแกะมือนี่นะครับ โอเคครับ ก็ยี่สิบนาทีแล้ว พอสมควรนะครับ นะครับสำหรับใครสนใจนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ ในราคาหลักพันเนี่ยไม่แพงครับ ได้มาน้อยผมก็แบ่ง ได้มาเบาผมก็แบ่งเบา นะครับ กำไรสักร้อยสองร้อยสามร้อยนะครับ ก็พอได้ นะครับ โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ